โอ้โหไฟแสงสีมาแต่ไกลเลย ขอเสียงกรี๊ดและปรบมือดังๆให้กับ ไฮจูเนียร์ในช่วงนี้นะ เอาใจใส่ย่อ สวัสดีค่ะ ขอเสียงกีกี้หน่อยเลย One two three let's go. ที่เด็กวัดเห็นไหมก่อนก็มึงมาเล่นกันพูดเบาๆเล็กๆเจ็ดวันมึงตั้งใจฟังนะก่อนจะนิ่งมันต้องกิ้งมาก่อนธรรมดาซิ่งมันต้องวิ่งมาก่อนก่อนจะวิ่งมันต้องกิ้งมาก่อนถ้ามึงยังไม่ซิ่งมันต้องรีบไปก่อนและนี่คือชาติของสาวของแท้มันก็ยังมองดาวฉันไม่มีเครื่องเพชรแวววาวถึงจะไม่ชาติชอบเราก็ไม่มีมาเลี้ยงก็งงมันใจแก่ออกแรงก็ต้องพยายามขนาดเด็กที่ตัวคนเดียวของแค่ปล่อยและนี่คือชาติชอบที่เพื่อนเพื่อนและฝูงรถและสัตว์ไม่สิ่งกันจับกับพวกนี้กับพวกคุณแม่ไม่ให้ค่ะเออเออกับเพื่อนสาวพวกนี้ก็ปากแดงจังโอซิกันจับโอซิกันจับกันสู่จังนาอีสาน เอาละเราไม่ได้ไม่ใช่ดาวแต่แมวพวกพี่ธรรมดาไม่ใช่เด็กถึงไม่ได้ไม่เป็นเธอถึงไม่มีดาวให้ได้และนี่คือสิ่งที่เด็กทำเอาเสียงมองมองตลอดแค่ฉันแต่แค่ธรรมดาผมก็ไม่เก่งนะยกแค่เองแต่ผมก็ไม่ได้เก่งนะมันเป็นตัวไปกับผู้ว่าผู้ว่าเอออีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เป็นผู้ว่าสงสัยไม่ว่าไอ้แม่น้องต้องคนนี้อยากมีสตรีเป็นไปเป็นเติมแอบมองเธออยู่ทุกที่ทุกคนต้องมีโซ่โซ่ ตื่นแต่การแต่ตาละมือใส่ตื่นตื่นไอ้ก็ไม่เอาที่โอ้ยที่ตัวที่ฉันมันต้องมาก่อนไม่ต้องถึงของเราเอาเข้ามาตัวจริง Welcome to Thailand only แต่ฉันน้องอยู่กับพี่แบบนี้ต้องเชื่อ อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้ไก่ผู้พาสเกอร์อีกี้ชอบไปสเกอร์แต่เป็นผู้มาสงสัยไม่เมินไอ้แม่นอนต้องพลีอยากมีสติเอาเป็นแบบเป็นเติมอ่ะมองชื่ออีกทีแต่หัวเมียโซ่โซ่ วันวันไม่เรียนต้องตาตื่นแต่ตาแต่ตาหลักมือใส่ตึงตึงเลยไอ้กี้มันเรียนไอ้ ไฟมีเอาใจกันต้องมาก่อนไม่ต้องหยุดห่วงหรอกเพราะผมมันจูจี้ แววเข้ามาคือเธอนั้นโอลี่อยากให้น้องอยู่กับพี่แบบนี้ต้องยกกัน พี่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 ยกไว้ยกไว้ อะไรกันเอายกไว้ แม่สายวิ่งไงจ๊ะ เยอะเยอะเยอะ เปิดไอในเดินยังเธอมีแหง มันเรามันลงมันเป็นเราเราท่องมีให้เป็นคนช่วยกันเป็นผู้สาวสาวสิเขา เรื่องไปเนี่ยอาจจะจะทำสักการเราจะทำอาจจะพวกคงจะดีดีใส่เข้าแม่ เขาก็สีกันเขาก็สีจำเป็นของอ่อนเรากันที่กันก็เราวันนี้ภาพเวลา เอาเราเรื่องเราไปเป็นสวรรค์จับเราเป็นไงเด้อยังเธอมีแหง
หน่อยแล้ว วันนี้ขออนุญาตทักทายกันหน่อยนะฮะก็เป็นศิลปินเจนนิวน้องใหม่จากค่ายไหทองคำเรคคอร์ดนะครับวันนี้ฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆทุกๆท่านด้วย วันนี้ขอบคุณด้วยคุณใส่เสื้ออะไรมากันครับเนี่ย <laughs> รอเตงนะรอเตง รอเตงนี่คืออะไรเพลงเพลงของใครครับ อ๋อเพลงของฟิล์มกิติกรไหทองคำวันนี้ขอบคุณแฟนๆมากๆเลยเพราะว่าอันนี้เป็นแฟนๆละครจากช่องเจ็ดสีกับละครจากจักรวงศ์ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์ใช่ไหม ด้านนี้มีใครชมละครจากจักรวงศ์เสาร์เสาร์อาทิตย์ขอมือหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ก็นะในนามอีก อีกชื่อหนึ่งนะฟิล์มกิติกรจากช่องเจ็ดสีก็เป็นละครจากจักรวงศ์ทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์นะครับใครที่ดูละครจากจักรวงศ์ก็อาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีกับดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงชัยเชษฐ์จันทร์สุริยคาตแล้วก็อีกหลายๆเรื่องทางช่องเจ็ดสีวันนี้กับบทบาทการเป็นศิลปินแบบเต็มตัวนะครับจากค่ายไหทองคำเรคคอร์ดวันนี้ขอบคุณนายห้างประจักษ์ชัยไหทองคำด้วยที่ให้โอกาสฟิล์มกิติกรพระเอกละครไทยหัวใจลูกทุ่งนะครับได้ได้มาเป็นศิลปินเจนนิวนะครับกับค่ายไหทองคำด้วยวันนี้อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาเตงนะเตงใช่ไหม อยากให้ร้องสักท่อนหนึ่งไหม จริงๆเร็วๆนี้เราจะมีเพลงนะครับเพลงใหม่นะครับจากฟิลกิติกรด้วยนะครับเพลงรอเตง อยากฟังไหมครับ เอาสักท่อนหนึ่งไหมฮะ ต้องบอกด้วยนะว่าวันนี้เพลงนี้เนี่ยนางเอก เอ็ม วี ของเรา นะเป็นลิเกที่มีชื่อเสียงโด่งดังอยู่ตอนนี้ให้เดาเอาว่าเป็นใครนะครับ ขอบคุณคุณแม่มากๆใครครับอยากให้เป็นใคร จริงเหรอ เขาจะมาเล่นให้ผมไหมเนี่ย <laughs> เอาขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพวงมาลัยนะครับขอบคุณพวงมาลัยน้ำใจจากแม่ๆด้านหน้าเวที ทีมงานขออนุญาตเอาเอาตัวนี้ออกแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ พอดีสัญญาณขาดหายนะครับขออนุญาตเอาออกนิดนึงนะฮะ ครับ ต้องบอกนะครับว่าวันนี้นะ จะพาเตงจะพาเตงทุกๆคนนะครับไปสนุกสนานนะครับกับ ไหลำวงนะครับไหไห ไหทองคำลำวงสามชาตินะครับวันนี้เราจะพาเต็งทุกๆคนไปสนุกสนานด้วยกันนะวันนี้กับสามหนุ่มสามมุมของเราว่าจะสนุกสนานกันขนาดไหนนะครับวันนี้อยู่กับ ฟิลกิติกรก่อนนะครับช่วงหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะสนุกสนานกันต่อเลย กราบขออภัยด้วยนะครับมีความสนุกสนานด้านหน้าเวทีด้วยนะ ขอบคุณมากๆเลยนะ ถ่ายรูปเหรอครับ ให้พวงมาลัยหรือยังครับถ่ายรูป ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ สำหรับเงินรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีแล้วก็พวงมาลัยจากแม่ๆด้วยเมื่อกี้พวงมาลัยสีเหลืองสวยมากเลยนะแม่เดี๋ยวเอาไปโชว์แต่ว่าเผอิญวันนี้เราใส่เสื้อสีสีขาวครับแล้วก็เดี๋ยวดอกดาวเรืองมันมันจะติดเสื้อเราก็ขออนุญาตเอาออกไวนิดนึงนะครับก็จริงๆเดี๋ยวขออนุญาตไปถ่ายรูปนะฮะโพสต์ใน Facebook อีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอ้โหวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับก็ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับกับฟิลกิติกรไหทองคำนะครับก็เดี๋ยวผลงานเพลงเร็วๆนี้กับผลงานเพลงรอเต็งเมื่อกี้ยังไม่ได้ร้องให้ฟังเลย อยากฟังไหมฮะแฟนๆเอาหันหน้ามาทางนี้ แฟนๆที่แฟนๆรอเต็งหันหน้ามาทางนี้ อ่ามารวมตัวกันทางนี้ เดี๋ยวฮะ